ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็จะมาพูดจากันเรื่องกิจกรรม ของมูลนิธิ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องคุ้นเคยกัน ก็มีกิจกรรมการทอด ผ้ากฐิน ใน กิจกรรมเหล่านี้หนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาไป ก็ยังมีหลายที่ด้วยกันแต่ที่กำหนดไปแล้วที่เราจะต้องมีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้อง ก็จะมีกิจกรรมที่มูลนิธินั้น เป็นเจ้าภาพ ในการที่จะนำผ้ากฐินไปทอด ณวันที่ห้าพฤศจิกายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะเป็นวัด หัวธรรมนบ นะตำบล บ้านดอน อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็กิจกรรมเหล่านี้ เราก็วางไว้ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ทีนี้วัดที่เราจะต้องดูแลในส่วนที่สองนั้นก็เป็นวัด โบสถ์วิทยาคารก็วันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนซึ่งตรงกับวัด สำนักสงฆ์ของท่านอาจารย์ฝัด ณ สำนักฐานบัญชา นะครับซึ่ง อยู่ ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็จะเห็นว่าวันที่สิบเอ็ดนั้นมีสองงานด้วยกัน ที่เรา มูลนิธิมีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องนะครับ จากนั้นไปก็วันที่ยี่สิบหกนะที่ พฤศจิกายนเนี่ยก็จะไป วัดปิล็อก ซึ่งก็มีมีการเตรียมการไว้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราก็จะไปร่วมกิจกรรมการทอดผ้ากฐินกัน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการบอกกล่าวให้พวกเรามีการน้อม ระลึกสิ่งที่เป็นประเพณี ของการกระทำการกุศลกัน สิ่งที่เราเน้นเรื่องการกุศลแบบนี้ เรียกว่าการเสริมกำลังใจนะครับ ที่จะมีการร่วมพลังในการให้เกิดความสามัคคี แล้วก็นอบน้อมเรื่องราวของการกระทำ ดูแลซึ่งกันและกัน ก็ประกอบกิจกรรมพุทธบริษัทสี่ ซึ่งประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกและก็อุบาสิกา ทั้งหลายที่มีโอกาส สร้างกำลังใจกัน ก็สิ่งเหล่านี้แหละครับก็จะมีหลายที่นะที่เรา ไม่สามารถจะบอก ไปทั้งหมดได้เนื่องจากว่าเรานั้น ก็กระทำกันอยู่แล้วนะครับทั้งเขตกระทุ่มแบนก็จะมี แต่เนื่องจากว่าผู้พูดเอง ก็มีโอกาส กระทำกิจกรรมเหล่านี้ เป็นปกตินะครับ ก็ดูแลกันตามสมควรที่พอจะมีโอกาส นะใช้กำลังใจสืบลูกสืบหลานสืบสังคม พวกเราทั้งหลายที่มีเป้าหมายของการ เรียนรู้ นะครับเรื่องหลักเกณฑ์ต่างๆเพื่อจะเข้าถึงการพัฒนาใจ สู่ลูกสู่หลานให้มีความละอายต่อบาปกัน และมีความปรารถนาจะให้ มีการเรียนรู้กันในรูปแบบต่างๆนะครับ ทีนี้สิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้เราต้องมาระลึกสิ่งที่จะต้องกระทำและระลึกระวัง เป็นอย่างยิ่งในเรื่องกิจกรรมเหล่านี้ เพราะในยุคใหม่ๆสังคม ก็ถือว่าขาดตกบกพร่องกันพอสมควร ในเรื่อง เอ่อการกระทำซึ่งบางทีเนี่ยนะครับ เราต้องตักเตือนพวกเราทั้งหลายอย่าเผลอตัวเผลอตน กิจกรรมเหล่านี้เป็นการกุศลซึ่งเรามีความตั้งมั่น จะให้เกิดการกุศลจริงๆนั้น จะต้องประกอบไปด้วยการกระทำด้วยเจตนาที่ดี และก็จะต้องมีการระมัดระวังสำรวมกายวาจาใจ ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นกุศลอันประเสริฐเหล่านี้จะนำพาให้พวกเรา พุทธบริษัททั้งสี่นั้น มีความสุขความเจริญและเป็นกำลังใจ นะครับจึงเรียกกันว่าบุญและบารมี ถ้าเราเข้าใจเนี่ยนะครับเรียกว่าบุญบารมี การที่เราได้มีโอกาสแตะต้องผ้าไตรจีวรก็ดี กิจกรรมต่างๆในการที่ มี การกุศลร่วมกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จะเป็นโรงทานนะครับปัจจัยภายนอก จะเป็นปัจจัยภายในก็เรื่องศีล ในเรื่องพฤติกรรมในการที่จะสืบทอด คุณงามความดีในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์กัน เราเคยพูดจากันไว้เหมือนกันในกิจกรรมเหล่านี้ เราต้องสังเกตตัวเอง ในการที่จะกระทำแล้วต้องไม่เดือดร้อนตัวเรา นะครับ ต้องต้องเรียกสำรวมกายโดยการ ก็เรียกเบิกบานแจ่มใสให้ได้ นะครับถ้าถ้าร่างกายจิตใจของเรานั้นมีการเบิกบานแจ่มใส น้อมสู่การทำกรรมที่ดีแล้ว เราจะมีการเตรียมการปราณีตนะครับ การที่จะสำรวมกายวาจาใจ จะบอกกล่าวญาติพี่น้อง พุทธบริษัทสี่นั้นเราจะให้กำลังใจกันในเรื่องบุญกุศลแต่ละปีเนี่ยนะครับ ก็เชื่อมั่นกันในช่วงนี้ ก็จะมีกิจกรรมกันโดยทั่วหน้านะครับ จะเป็นในเมืองนอกเมือง จะเป็นวัดป่าวัดบ้านอะไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่จะต้องน้อมสู่ตัวเราเป็นหลัก นะครับตัวเราต้องเป็นหลักในเรื่อง ความเชื่อมั่นในการกุศลที่เราตั้งใจจะกระทำเท่าที่สืบทอดกันมาแต่โบราณเนี่ยนะครับ เราต้องสังเกตดูว่าเราจะทำการกุศลแบบนี้ เราจะต้องมีการตะเตรียมตัวเอง ให้พอควรพอดี นะครับ อย่าไปเบียดเบียนตัวเองโดยการเพื่อจะทำการแข่งขัน ว่าเหล่านั้นจะต้องมีเป้าหมาย ปัจจัยภายนอกมากๆถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยนะครับเราก็ทำด้วยกำลังใจนะครับ เราก็จะนอบน้อมสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่มีการกระทำ ต่อพวกเราพุทธบริษัทสี่ นะครับโดยการนอบน้อมเคารพ นะครับทางกายทางวาจาทางใจของเรา และเป็นกำลังใจนะครับที่เราจะต้องน้อมหาจิตใจตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราเคยพูดจากันนะครับเมื่อที่ผ่านมา คนที่อยู่นอกวัดไม่ได้มีโอกาสมาที่วัด แต่น้อมอนุโมทนาในการกระทำการกุศลกัน นะครับจะเป็นเรื่องการบวชพระก็ดี การสร้างกิจกรรม ในสถานที่ มีครูบาอาจารย์มีวัดมี สถานที่ฝึกอบรมต่างๆเขากำลังทำกิจกรรมกันอยู่ถ้าเราไปจิตใจไป ปฏิฆะขึ้น นะครับ อาจจะไปจับจ้วงล่วงเกินว่าตรงนั้นผิดตรงนี้ไม่ดีตรงนู้นดีกว่าเนี่ย เพราะสิ่งเหล่านี้เรานั้นไม่สามารถที่จะไปวัดผล ทางนามธรรมอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องระมัดระวังกัน การที่เรากระทำกิจต่างๆ จะเป็นปัจจัยภายนอก ก็ตามนะในรูปธรรมนามธรรมต่างๆที่เรา ได้มีโอกาสเห็นมาแต่อดีตสู่ปัจจุบัน และเราก็คงจะต้องเห็นกันไป สืบทอดกัน สิ่งเหล่านี้นะครับการที่มีโอกาสจะได้ทอดผ้ากฐินนั้น ก็จะต้องมีการเวลานะครับผู้ปกครองวัด จะต้องมีภิกษุนะมาทำภารกิจ ก็ไม่น้อยกว่าห้ารูปหรืออะไรประมาณนี้นะครับ สี่ห้ารูปประมาณนี้เท่าที่เรา เห็นกันทั่วไปเนี่ยนะครับ ทีนี้จะต้องมีคุณสมบัติในการที่ อยู่ครบพรรษาด้วยนะครับที่จะมีโอกาส ฉลองหรือรับพระกฐินกันได้ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ ทำให้เราได้เห็นว่าต้องมีคุณสมบัติโดยการ ทำพิธีกรรมด้าน สงฆ์กัน นะครับทีนี้พวกเราเนี่ยการที่เราน้อมอนุโมทนาเหล่านี้ ต้องมีความตั้งใจนะครับ ก็เลยเครื่องปัจจัยต่างๆที่เราเอาไปร่วม ทอดผ้ากฐินนั้น จะเห็นว่าทุกอย่างเป็นการกุศลร่วมกัน จึงเป็นเหตุอย่างยิ่งจะนำให้จิตใจของเราเข้มแข็งอิ่มเอิบ จากการได้สร้างกุศลเหล่านี้นะครับ ถ้าเราน้อมเนี่ยกุศลจะเกิดมาก แต่ถ้าเราสักแต่ว่าเนี่ยกุศลก็จะเกิดน้อย เพราะทุกอย่างขึ้นกับตัวเจตนาและกำลังใจนะครับ ก็พูดจากกันนะฮะเราก็จะเล่าบรรยากาศสถานที่ ที่เราได้คุ้นเคยกัน นะครับแต่เมื่ออย่างที่ วัดหัวทำนบ พื้นที่ก็จะติดลำคลองแม่น้ำเนี่ยนะครับ ก็โดยการดูแลจากเจ้าวาดก็ดีจากไวยาจากกรรมการต่างๆนะครับจะทำภารกิจการกุศลทอดผ้ากฐินแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เรามีโอกาสมาร่วมกันสร้าง บุญกุศลสองทางในวัตถุปัจจัยภายนอก แต่เราก็จะน้อมสู่การปฏิบัติบูชาไปด้วยนะครับ เท่าที่จะเห็นว่าท่านมีความประสงค์จะสร้าง เมนนะครับเมนเขาเรียก ป้องกันมลภาวะเนี่ยนะครับ นะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราได้มาสร้างการกุศลทอดผ้ากฐินกัน ก็จะจะได้มีเหตุปัจจัย สี่นั้น ร่วมกันทำภารกิจอันเกิดประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้น นะครับบรรยากาศก็ดีพร้อมที่เราจะไป พักผ่อน พร้อมทั้งเจริญจิตใจให้เบิกบานแจ่มใสไปด้วย พร้อมทั้งมีการต้อนรับนะมีการวางแผนกันในการต้อนรับแขก ต่างๆที่มาร่วมการกุศลกัน ก็เช่นกันนะฮะตามที่ อาทิตย์ต่อมาเนี่ยก็จะมีวัด ทั้งสองวัดเลยที่เรา คุ้นเคยกันเนี่ยวัดโบสถ์วิทยาคารก็จะมีกิจกรรมทอดผ้ากฐิน เช่นกัน นะครับ ก็จะมีทั้งผู้ที่มา สร้างโรงทานกัน มีทั้งหมู่พุทธบริษัทสี่ ที่คุ้นเคยกันบ้างที่มาใหม่บ้างสลับสับเปลี่ยนกันบ้าง ก็ถือว่าเป็นเจตนาที่ดี ของหมู่คณะสังคมพุทธบริษัทสี่ ก็เช่นกันนะฮะที่บนเขาก็จะมีสำนักฐานบัญชาในวันนั้น ก็ถือว่าพวกเรา อยากชมป่าชมเขา ชมสันโดษวิเวก ซึ่งตัวผู้พูดเองนั้นก็ได้มีโอกาส ไปประพฤติปฏิบัติไปพักไปเรียนรู้ต่างๆนะครับไปสร้างเสนาสนะในการที่จะให้ พวกเราพุทธบริษัทสี่ ได้ไปเจริญกุศลกัน นะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง ในตำนานของมูลนิธิเราด้วย และกิจกรรมมูลนิธิเราด้วยนะครับ ทีนี้วันที่ยี่สิบหกเนี่ยเดินทางไกลสักนิดหนึ่ง ก็ต้องไปเหมืองวัดเหมืองปิดล็อกเนี่ยนะครับถือว่าไกลอยู่ จากตำแหน่งที่ตั้งของเรานี่ก็น่าจะประมาณ ตกแล้วน่าจะถึงเกือบสามร้อยกิโลมั้งประมาณนี้นะครับ แต่เราก็ถือด้วยความคุ้นเคยก็ ก็มีการพูดจากันไว้นะครับ เพราะเหตุว่าเราเนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ ดูแล้วเนี่ยเหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นาน เท่าไหร่นะครับแต่ก็รวดเร็วเหลือเกินก็ครบรอบ ที่จะต้องมีกิจกรรม ทอดผ้ากฐินกัน ก็ทำให้เรารู้สึกนะ การเก็บเล็กผสมน้อยของการสร้างบุญกุศลนั้น ก็ทำให้เราทั้งหลายลูกหลานนั้นได้เห็นได้ยิน ได้มีการน้อมอนุโมทนากัน ก็จะฝังจิตฝังใจนะครับจากที่เราได้มีโอกาส ทำมาแต่เยาว์วัยเราก็จะเห็นว่าวันนี้ เราเป็นผู้สูงวัย เราก็จะได้เห็นนะฮะลูกหลานของเราซึ่งเคยมีตำนาน ตอนเด็กๆเราเคยนำพาให้ไปพบปะครูบาอาจารย์ ต่างๆนะครับ มีโอกาสเนี่ยอย่างวัดท่าขนุนอย่างเงี้ยเมื่อตอนสัก ปีเจ็ดสองปีที่แล้ว ที่ผ่านมา พอดี ก็จะมีการไปร่วมโมทนากับท่าน ทอดผ้ากฐินกัน ก็สิ่งเหล่านี้แหละครับล้วนแล้วแต่เราก็หยิบสิ่งที่ดีที่งาม แต่ละส่วนแต่ละที่เนี่ยเอามาแลกเปลี่ยน เอามาเจริญจิตใจนะครับ นั้นถ้าหากเรามีโอกาสหรือไม่มีโอกาสใช้ร่างกายของเรา ไปร่วมอนุโมทนานั้นเราก็ใช้จิตใจของเรา นะครับ น้อมอนุโมทนากุศลเหล่านี้ เราก็จะได้บุญได้กุศลไปเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในกิจกรรมการกุศลประเพณี อันดีงามอย่างนี้เราจะต้องสำรวมกายวาจาใจของเรา นะครับจะต้องระมัดระวังอย่าไปจาบจ้วงล่วงเกิน อะไรก็ตามเนี่ยเมื่อได้การได้เวลาภารกิจของคณะ หมู่สงฆ์นั้นจะต้องมีการต้อนรับแขกเรือ ต่างๆ ส่วนเจ้าวาดก็ดีส่วนท่านวยาก็ดี ท่านก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะนอบน้อมมาเดินดูแลรับคู่คนต่างๆแต่เราต้องเข้าใจนะครับการที่เราเดินทางไปหมู่ใหญ่ แล้วก็เป้าหมายเดียวกันนะฮะ เราก็ต้องเห็นอกเห็นใจเหมือนกันนะครับ ต้องทำตัวเหมือนกับเรา เป็นแขกก็ เดินรับประทานอาหารตามเหตุอันเหมาะสมนะครับ ก็ดูสำรวจตรวจตาดูอะไรที่ได้การได้เวลา เราก็จะรวบรวมนะครับพระไตรก็ดี หรือที่เราจะต้องมีกิจกรรมน้อม ระลึกบูชากันนะครับที่จะต้องประเพณีเนี่ยเนี่ยเขาจะเดินรอบโบสถ์กันนะครับ ประมาณสามรอบโดยที่เรา เคยพบเคยเจอเคยกระทำกันมานะครับ นะจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นการที่ระลึกเข้าหาจิตใจ ตัวเรานะครับทำให้เรามีความ รู้สึกปลื้มอกปลื้มใจนะครับ สู่การเรียนรู้นอบน้อมถวายเป็นพุทธบูชากัน นะครับจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ นะก็ตามจะเป็นต่างชาติต่างภาษา ก็มีโอกาสมาน้อมอนุโมทนากัน สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของการตักเตือนตัวเราเองด้วยเหมือนกัน ว่าสิ่งที่เราได้สมทานศีลไป แล้วก็ได้จะมีการเขาเรียกว่าสมทานอาราธนาธรรมได้ฟังธรรม จากพระคุณเจ้าของอานิสงส์ต่างๆ ของการได้มีโอกาสทอดผ้ากฐินกัน หรือกิจกรรมนอกเหนือจากการภารกิจอย่างนี้ เราก็จะมีโอกาส ได้เจริญจิตเจริญกาย นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเรา จะต้องบีบคั้นตัวเองนะครับจนกระทั่งมีความรู้สึก หงุดหงิดใดๆนะครับถ้าหากเรามีความรู้สึกไม่สบายใจ เราก็ต้องน้อมปฏิบัติบูชากัน นะครับเพราะชีวิตเราจะต้องเกิดคุณเกิดประโยชน์ นะครับให้มากที่สุดในการที่เราใช้ชีวิต นะครับเราจะไม่ประมาทกันในเรื่อง เติมบุญเติมกุศลเติมบารมี นะครับเพื่อจะให้เกิดสังคม สืบเนื่องต่อกัน นะครับ ก็พอดีช่วงระยะนี้ก็จะมีกิจกรรมกินเจกันเนี่ยนะก็พอดี พอดีพวกเราก็มีโอกาส ไปแลกเปลี่ยน นะอาหารเจเนี่ยเอามาให้เราได้ พิจารณาแล้วก็ดูว่า เทศกาลต่างๆนี้ก็คือการทำกรรมที่ดีเหมือนกัน นะครับแต่ด้วยเหตุของเรานั้น เป็นพุทธบริษัทสี่เราได้ฟังธรรมกันด้วย ในเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อานิสงส์ต่างๆที่เราได้มีโอกาสสร้างการกุศลกัน นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นกำลังใจทำให้เรามี เขาเรียกมีกำลังมีสมาธิ มีการกุศลที่จะสามารถนะครับ บันดาลให้ชีวิตของเราเปลี่ยน จากความทุกข์ความ เศร้าหมองความไม่กล้าที่จะใช้ชีวิต ตามความเป็นจริงนั้นเราก็มาปรับชีวิตกันให้เจริญขึ้น ให้มีความรู้สึกอบอุ่นและสามัคคีกัน สามัคคีเนี่ยผู้พูดจะพูดเป็นประจำนะครับว่าทำไมจะต้องเน้นเรื่องความสามัคคี ก็เพราะเหตุว่าถ้าหากว่าสังคมใดๆขาดความสามัคคีกันแล้ว มันก็เป็นเรื่องความแตกแยกหรือก็ทำให้เกิดกำลังของการใช้ชีวิตนั้น ตัวใครตัวมันแล้วก็อ่อนแอนะครับ อ่อนแอมากถ้าหากว่าเราไม่มีศูนย์แห่งใจนะครับ ก็ต้องมีกิจกรรมเหล่านี้ จะเป็นเทศกาลอะไรก็ตามสำหรับตัวผู้พูดเองนั้น ก็จะต้องเน้นเรื่อง สิ่งที่เป็นศูนย์กลางนะครับ จะทำภารกิจพบปะกันก็จะต้องมีกิจกรรมด้าน เขาเรียกจิตใจก็คือพุทธศาสนาซึ่งเรา เป็นพุทธบริษัทสี่กันเนี่ยก็จะต้องมีศูนย์ใจแห่งนี้ เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เป็นเรื่องการกระทำให้สอดคล้อง ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจนะครับ ทีนี้เราเนี่ยเนื่องโลกสมัยใหม่มีความเจริญกัน ก็เป็นผลอย่างยิ่งทำให้ มีการเคลื่อน หรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลง กันไปตามยุคสมัยเหมือนกัน นะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าจากระลึกถึงอดีต หน้าเทศกาลทอดผ้ากฐินกันเนี่ยก็จะมีเรือ นะเรือเรือยนต์เรือพายเนี่ยเขาตกแต่ง ด้วยนะครับ ต้นไม้กล้วยก็ดีอ้อยก็ดี หรือจะเป็นเรื่องการแห่ให้สังคมพุทธบริษัทสี่นั้นได้มีโอกาส อนุโมทนากันนะครับสมัยอดีตเนี่ยมีพุทธบริษัท สี่จะไปร่วมมือการกระทำตกแต่งในวัด กันให้เกิดความสวยงาม ให้เกิดความเจริญตาเจริญใจ นะครับมีมีพระมาเทศสอนอบรมแนวทาง ต่างๆของอานิสงส์ก็ดีของการ เรียนรู้ในพระธรรมคำสอนก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องราว ต้องมีโอกาสได้พูดจากัน นะครับได้มีการแนะนำได้มีการเรียนรู้ สืบลูกสืบหลาน นะครับถ้าเรามีโอกาสเรียนรู้สืบลูกสืบหลานเราก็จะมีโอกาส นะพัฒนาชีวิตกัน นะครับ พัฒนาชีวิตเนี่ยนะมันจะต้องควบคู่กันเสมอนะฮะ ส่วนทั้งวันเวลาก็รวดเร็วนะครับ เดือนปีสิบปียี่สิบปี จนกระทั่งเรามีโอกาสเดินทางเข้าสู่สูงวัย นะครับก็ยังถือว่าช่าง รวดเร็วมาก นะครับ เดี๋ยวจะต้องพบปะพูดคุยแนะนำแลกเปลี่ยนกันในเรื่องภารกิจหน้าที่ และกิจกรรมนะต้องมีน้ำจิตน้ำใจ ทีนี้สิ่งที่เราต้องพูดจากันย้ำให้พวกเราต้องระมัดระวัง เรื่อง การที่เราจะนำวัตถุปัจจัยสี่นอบน้อมถวายพระคุณเจ้าเนี่ยมีบาปมีบุญ ในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน <coughs> ถ้าถ้าเราเข้าใจนะฮะว่าแต่ยามเช้าๆเนี่ย ถ้าเราถวายเพลถวายพระ ถวายอาหารพระเนี่ยเราก็ต้องดูว่า เราถวายหรือยังถวายแล้วท่าน พิจารณาหรือยัง ถ้าท่านพิจารณานะภัตตาหารยามเช้าเสร็จเรียบร้อยท่านจะต้องจัดเตรียมไว้สำหรับอาหารเพลด้วย เราต้องรอให้ท่าน จัดเรียบร้อยและอุปโลกให้เรียบร้อย จึงจะมีโอกาส นะ นำกลับไปบริโภคหรือ ลามาบริโภคได้นะครับเพราะฉะนั้นเราสำคัญถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยของที่เขาจัดเตรียมให้พระคุณเจ้า เราไปหยิบต้องมาก่อนก็จะเกิดบาปเกิดกรรมนะครับ ทำให้ชีวิตเรานั้นขาดตกบกพร่องได้เหมือนกัน นะครับอย่าไปหยิบไปฉวยโดยที่ยังไม่ถึงการถึงเวลา นะครับ นะตอนนี้ต้องตักเตือนกันนะจะเห็นว่าเขาหยิบเขาทำกันโดยประเพณี แต่ความเป็นจริงนั้นก็ถือว่าเป็นบาปเป็นกรรมนะฮะทำให้เรา ไม่เข้าใจเรื่องทำไมเป็นหนี้สงฆ์กันยังไงเนี่ยเราต้องมาพูดจากันด้วยว่า เราจะต้องสำรวมนะครับ มีการบอกกล่าวให้ได้การได้เวลาที่เหมาะสมกันนะครับ จนถ้าอนุญาตแล้วมีไวยาหรือพิธีกรขอ ของที่เหลือแล้วนั้นให้กับญาติโยมสืบทอดไป ก็จึงได้มีการอนุโมทนาสาธุจากคณะสงฆ์นั่นค่อย จับต้องนะครับไม่งั้นเราจะเกิดวิบากกรรม ก็มาตักเตือนกัน นะครับมาบอกกล่าวเพื่อจะให้เราไม่ลืม ไม่เผลอเลอนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดความคุ้นเคยแล้วก็มีอาการเผลอเลอทำให้เกิดวิบากกรรมกันก็มีกันมากมายเหมือนกันนะครับ ที่เราต้องมาชำระหนี้สงฆ์กันเนี่ยก็เพราะเหตุแบบนี้ ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกเรา จะใช้ชีวิตสร้างกุศลกันก็ต้องไม่ประมาท นะครับต้องไม่ประมาทเพราะนั้นก็สมควรแก่เวลา นะครับก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ